ลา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  ที่เธอตรงเข้ามาทักเพราะฉันน่ารักชิมิชิมิแล้วที่เข้ามาใกล้ๆเธอคิดอะไรชิมิชิมิมันนั่งหล่อๆได้ใจฉันแทบละลายดูดิดูดิมันเขินนะเธอมันเขินนะเธองุ้งยิงงุ้งยิงงุ้งยิง
แวะมา
เวียนวนเวียนมานั่งมองตาข้องใจเรื่องอะไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาเผื่อว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณา
ทำเป็นถัก
หลักกิโลอยากได้เบอร์โทรชิมิชิมิแล้วถามว่าเรียนกี่โมงอยากจะไปส่งชิมิชิมิบอกเธอว่าไม่เป็นไรแต่ว่าในใจได้สิได้สิต้นเหตุทั้งหมดต้นเหตุทั้งหมดเป็นเพราะความสวยชิมิมาเวียนวนเวียนมานั่งมองตาข้องใจเรื่องอะไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาเผื่อว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณา ลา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